กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมกันอีกแล้วโนหนึ่งแห่งการยิงปลา ซึ่งวันนี้มากับงบ เก้าร้อยเก้าสิบ ครับผมซึ่งบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยยิงไม่ออกบอกเอเลี่ยนนะครับผม <laughs> กับเอเลี่ยนฮันเตอร์ฮะเออ ปะลุยกันดีกว่าเดี๋ยวจะ พูดว่าเฮ้ย สาธยายนานมากเออแต่ก่อนสาธยายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเพราะมันจะมีกิจกรรมแล้วเออเพราะฉะนั้นไปลุยกันดีกว่าครับผมวันนี้จะเล่นกันในห้อง Expert กันเช่นเดิมไปลุยกัน วันนี้จะเปิดปืนอยู่ที่ห้าแล้วกันครับผมถึงว่าโอ้โห เปิดมาแล้วข้ามเฟสไปดีอ่ะขออนุญาตข้ามสักแป๊บต้องข้ามไหมโอเคต้องข้ามครับ มาครับมาครับมาต่อกันเลยครับผม จัดปุย ไปกันช้าๆไม่ต้องรีบนะครับผม อืม รอเล็งหาตัวที่มันแบบโดนจิตโดนใจเออ หนังเหนียวซะด้วยนะ กูมีเสือเพน <laughs> เคยดูเปล่า เคยดูเปล่า <laughs> กูมีเสือเพน <laughs> ยิงกูไม่เข้าหรอก อืมนี่ไง แม่งสักยันจริง สงสัยจะคำนี้ยังไม่ได้แล้วท่านผู้ชม <laughs> ยิงไม่ออกบอกเอเลี่ยนเนี่ยสงสัยจะ มึงไม่ต่าง <laughs> ไม่ต่าง ไม่ต่างกันเลยโอ้ ยินดีด้วยเพื่อน เท่าไหร่โอ้โหเล่นเป็นหนึ่งเหรอ โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ งบงบตั้งเป็นพัน โอ้โหเล่นหนึ่งเหมือนจะเชื่อโอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ยนอนเนาะก่อนเลยครับ นอนเนาะก่อนเลยครับ นิดเดียวนี่หว่าอืมดูไปดูมานิดเดียวอ่ะ โอ้โหเฮ้ยผมได้ว่ะ โอ้โหแล้วสามกระบอกเมื่อกี้เท่าไหร่ อ่า เนื้อเนื้อเน้นเน้นครับอืมเนื้อนมไข่ดูดิสามกระบอกลุมอัดขนาดนี้ผมยิงได้ได้ได้ไงดีกว่า อืมต่ออีกเผื่อจะแบบยกสุดท้ายจะเป็นของเรา เอือไม่ได้ว่ะ <laughs> อีกนิดนึงสองพันไปเพื่อนจะได้กลมๆพันเก้าก็ได้อ่ะพันเก้าเก้าสิบอ่ะ อืม พันแปดฮันแน่ ฮันแน่ มีกักซะด้วยอุ๊ยใครได้อ่ะ โอ้ ถือว่าเยอะนะ เมื่อกี้ โคตรเยอะเลยเออ อ่าอ่าอ่าโอ้ย ไป กลับบ้านครับเออเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้ากันครับสำหรับวันนี้ก็ bye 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 bye
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.